เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Xeniel อันดับ1ประเทศไทยชื่อว่า TB Teddy นะครับผมก็เป็นฮีโร่ตำแหน่ง support นะครับที่ยังได้รับความนิยมอยู่นะซีซั่นปัจจุบันนะครับผมติด meta ด้วยนะครับผมสำหรับตัวของ Xeniel นะครับวันนี้ก็จะมาให้ดูสายโลมมิ่งอีกแล้วนะครับผมมี FC หลายคนคอมเมนต์กันมาเยอะนะว่าอยากให้อัปเดตสายโลมมิ่งเยอะๆนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแต่Assassin Fighter Mage นะครับผม roam เนี่ยน้อยมากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูการเดินเกมของ Xeniel top 1ของซีซั่น27 กันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่น Xeniel ไปทั้งหมด337 เกมอัตราชนะ 69.1% นะครับเล่น rank ปัจจุบันไป131 เกมอัตราชนะ 78.6% นะครับผม win rate ใน rank ก็คือสูงมากๆนะครับแพ้น้อยมากนะ win 78 เกือบ 80% เลยนะครับมาครับเรามาดู rune item พลังแฝงของ Xeniel อันดับ 1 กันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงจะเป็น Golden Body 10 เม็ดนะครับสีม่วง Protect 10 เม็ดนะครับผมส่วนสีเขียวก็จะเป็น Prowess 10 เม็ดนะครับเป็น rune tank พื้นฐานนะครับผมพลังแฝงก็จะใช้เป็น Nether Raid นะครับมาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับชิ้นแรกก็เป็นไอเทม roam นะครับผมรองเท้ากัน CC เกาะสะท้อนไกอา Frost Cape แล้วก็ปิดท้ายด้วยสร้อยเขียว Amulet นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตไอเทมที่เขาใช้เป็นเซตหลักนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรงการันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund 100% มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ID และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า 3 ปีและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับมาครับมาดู Xeniel อันดับ 1 เดินเกมกันนะครับในเกมนี้ก็อยู่ในโหมด COV แต้ม 1,600 นะครับถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับผมกลางถึงสูงนะยังไม่ต่ำนะครับ 1,600 นี่ก็เจอคนเก่งๆเยอะแล้วนะครับในเกมนี้ก็มียุยกับวูคองที่เป็นเม็ดม่วงด้วยนะครับเอาใจสาย roam กันบ้างนะครับผมอัปเดตตำแหน่งโลมมิ่งเนาะเชื่อว่าคนดูช่องผมเนี่ยเล่น roam กันค่อนข้างเยอะนะอยากให้ผมหาตำแหน่ง roam มาให้ดูบ่อยๆนะครับ Xeniel เนี่ยก็เป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นตัวติด meta นะครับแทบจะไม่ตก meta เลยนะหลังๆมานี่ติด tier บนๆนะครับผมของโลมมิ่งนะเป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับ ulti นี่ผมชอบมากเลยนะมัน save เพื่อนได้ค่อนข้างดีนะครับได้ทั้งเลือดแล้วก็เกราะเนาะก็จะอัพเป็น skill 1เข้าเลนนะครับดูเหมือนว่าเคนเขาจะเข้ามา invade buff แดงนะ skill 1ของ Xeniel ตอนชาร์จระเบิดเนี่ยมันแรงมากนะทุกคนไม่จำเป็นต้องออกของเวทนะครับของแทงล้วนเนี่ยแหละระเบิดพวก mage หรือ carry เนี่ยหายไปเป็นคืบเลยนะครับ ก็จะเน้นอัพไปที่ skill 1นั่นเองเนาะ ต้นเกมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ Xeniel เป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังฝึกหัดเล่น roam นะครับ ฮีโร่ตัวนี้ก็เหมาะมากๆนะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคน ขอแค่ตอน ulti ลงเนี่ย ลงให้ถูกคนก็พอนะครับ ปัญหาหลักๆของคนที่หัดเล่น Xeniel นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะ เวลา เราโลกเนี่ย เราอาจจะลงผิดคนก็ได้นะสมมุติ offlane โดนลุมอย่างเงี้ย เราไปกดลงป่านะครับ บางทีหน้าฮีโร่มันก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ มันก็มีผิดพลาดกันได้นะครับ ต้องอาศัยความนิ่งสมาธินิดนึงนะ แล้ว fight นี้โอ้ไม่ได้เทนนะครับ เทนเสีย flick ไปเนาะ แล้วลิงบอกเอาสุดครับผม เรียบร้อยครับ wave กำลังมานะ แล้วไวโออยู่คนเดียวด้วย ได้สุดได้นะครับเนี่ย ถ้าไวโอไม่กลับบ้าน เอาอย่างนี้ห่วงป้อมครับ น่าจะโดนนะครับ ปิด4เลยทีนี้ ไม่รอดครับผม เก็บไวโอมาได้นะครับ เอาแล้วลิงโดน ulti อิกกี้ไง ชิ้นแรกนะครับก็จะขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีมาก่อนเนาะ ยังไงครับ โดดใส่อิกกี้ไปไม่โดนนะครับ ยังไม่4นะตอนนี้ โซนมังกรไม่ได้นะครับ คือป่าเขาตายด้วยไง เทนก็ได้พื้นที่โซนก่อนนะครับ อ้าว แล้วยุยรัสได้ไง สวยเลยทีนี้ งาม แล้วข้างบนหยานก็โดนนะครับผม นี่เขากลับไปรีนะครับ มีอันติแล้วก็ลงได้ครับ นี่ครับเลือกลงลิงก่อนเลยเนาะ และโดด2ครับ ยังไงลิงทุบต่อแบทแมนและเก็บมาได้ครับผม ผมติดเรียกเคนเป็นแบทแมนตลอดเลยนะ อาจจะเรียกสลับกันบ้างนะครับ เป็นความเคยชินนะทุกคน แล้วยังไงครับ เอาสุดหรือเปล่า ฉีเสีย flicker ไปนะครับ อุ้ยอย่างนี้หยานโดนนะเนี่ย รอดไหม เสีย flick ไปครับผม ยังรอดอยู่นะครับ แล้วส่วนอิกกี้ไง แล้วส่วนอิกกี้เสีย flick ฉีมาขัดก่อนนะครับ เกือบได้นะเมื่อกี้ จะเอาต่อด้วยหรือเปล่าครับ ลิงมาแล้ว ลิงกำลังมานะครับ แล้วฉี่สไลด์แบบนี้ไม่รอดนะครับ ไม่มี ulti ด้วยนะ เรียบร้อยครับ อ้าว เราได้คิวฉี่มานะครับ 2-0 แล้วทีนี้ เขาขึ้นมาเป็นล้างนะทุกคน เข้ามาเวทแดงพร้อมกันเลยนะครับ เล่นโลมก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถ เดินโซนให้เพื่อนได้ก่อนนะครับ คือเราเป็นโลมอะเนาะ เราก็ต้องหาพื้นที่หาข้อมูลให้เพื่อนนะครับ ตรงไหนที่โซนได้เราก็ควรโซนไปเลยเนาะ ขึ้นมาเอา Object Dark นะครับ ชิ้นต่อไปขึ้นเป็น Frost Cage หรือเปล่า อ้าวแล้วนี่ครับแบทแมนโดนไปครึ่งหลอดก่อนเลย เขาเอาเป็น spell heal มานะครับ support เพื่อนอย่างเต็มที่นะ และข้างล่างพร้อมลงยุยครับ ลงมา save เพื่อนนะ โอ้แต่ว่าแบทแมนนี่มันก็ ขู่เก่งเหมือนกันนะ เวลาไม่เห็นมันเนี่ย ผมระแวงนะ สัญลักษณ์ขึ้นหัวนี่แบบโอ้โหต้องเดินติดป้อมละ น่ากลัวนะครับ นี่ไง solo queue เลยครับผม เห็นไหม skill หนึ่งแรงมากนะทุกคน skill ตอนกดโล่เนี่ย และลิงก็เข้ามาเก็บแบทแมนไปได้ครับทีนี้ได้3ตัวเลยครับผม ป้อมล่างไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ว่าเทนเข้ามากันก่อน เดี๋ยวต้องดูนะชิ้นต่อไปเขาจะขึ้นเป็นไรนะครับนึกว่าเขาจะขึ้น Frost Cape ไงเมื่อกี้ อ้าวแล้วป้อมกลางฟรีหรือเปล่าแบบนี้ คุ้มมากนะครับได้ป้อมกลางเนี่ย เอาละทีนี้ได้พื้นที่เยอะแล้วนะครับ เวทป่ากันละนาวเลยนะครับ อันนี้เขาก็รอลงเอลสูเนาะ เทนหลุดเดี่ยวเนี่ยเรียบร้อยครับ คือเขาเข้ามาแบบ ไม่กลัวฝั่งเราเลยนะเทนอะ ตอนนี้เป็นเกมนำอยู่นะครับ ลงไปช่วยหยานครับเอา แล้วลงมาตอนหยานเขากำลังจะได้คิว 4-0 แล้วจังหวะนี้ แบทแมนไม่เข้าครับ 1-1 ไหวนะเป็นหยานตายซะงั้นนะทุกคน อันนี้มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับจริงๆเขาก็ไม่อยากล้านหรอกเนาะ เรียบร้อยครับแบทแมน เหมือนของที่เขาออกเนี่ยจะออกเป็นไอเทมย่อยก่อนนะครับ เป็นไอเทมย่อยของไอเทมหลักอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็ถูกกว่าเนาะ ก็ลอง เล่นตามก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะ บางคนก็อาจจะขึ้นของใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ และข้างบนเหมือนว่ามีคนกำลังบวกกันนะครับเขาก็รีบลงเลยนะ แต่เรียบร้อยครับ มา save แบบสวยงามมากนะ นี่นะครับเล่น Xeniel ก็จะประมาณนี้นะทุกคนตรงไหนที่เพื่อนเขาไม่ไหวเนี่ยเราต้องลงช่วยนะครับ ลงให้ถูกคนก็พอนะอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิป บางทีแบบ เราโลกไงเราลงผิดคนอย่างนี้ก็เสีย ulti ฟรีเลยนะครับ ขึ้นมาดันบนคนเดียวด้วยนะครับ และข้างล่างแบทแมนก็โดนเก็บไปนะครับผมมาแล้วลิงเข้าหลังแบบนี้เรียบร้อยครับผม ไม่มีเทนะไวโอก็แอบยืนยากนิดนึง โหแรงนะ skill หนึ่งกด heal ช่วยเพื่อนครับ ตอนนี้คือลิง kill รัวๆเลยนะครับก็ดีละตัว late game ได้ kill เยอะนะจะได้เกิดไวๆ โอ้โหเขาจะดันป้อมแทน carry เลยนะครับป้อมกลาง ยังไงครับ บนก็ดัน ชิวๆนะ แค่นี้เองนะครับ หลักการเล่น Xeniel ไม่ได้อะไรเยอะแยะเนาะ ขอแค่ ulti ลงให้ถูกจุดก็พอ แต่ก็หนาวเรื่องนะทุกคน late game นี่ ยืนให้เพื่อนชิวๆเลยนะครับ ลงมา save เพื่อนนะครับ ulti ไม่ต้องกักไว้นะทุกคน ถ้าเห็นตรงไหนเนี่ยเพื่อนไม่ไหวต้องรีบลงเลยนะครับ ดีกว่าเพื่อนตายเนาะ ถ้าเพื่อนรอดมันก็เกมไม่เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแค่ 8 นาทีเองนะทุกคน พอเดินโซนให้เพื่อนครับ เล่นข้างล่างหรือเปล่าวันการ์ดเข้ามา1ตัวนะ ข้างล่างมีแค่2คนเท่านั้นนะครับ ไม่น่าบวกนะ เพื่อนเขาเอา dark อยู่ ก็มาโซนนะครับ ยังไงยังไง หาทำเลแล้วก็โดดใส่เทนเลยครับ ครึ่งหลอดนะ ลงลิงแล้วผม ลงสวยมากแล้วเอลสูเก็บอิกกี้ได้ครับผม snipe ไปเต็มเต็มหัวเลย ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นเกาะสะท้อนนะครับ เกาะสะท้อนแผ่นนี้ก็นิยมออกกันเยอะนะทุกคน มันค่อนข้างดีนะครับ การ carry ได้โอเคเลยแหละ โหดูดิ ลิงเข้าไปทุบไบโอตายคาป้อมเลยนะ ลิงนี่เกิดจัดๆเลยนะทุกคน แทบไม่ตายเลยนะ regen แล้วอะ แล้วได้ป้อมกลางไปในเวลาแค่ 9 นาทีเท่านั้นนะครับ จบเลยหรือเปล่า จบได้นะเนี่ย ตรงกลางมังกรกับแวนการ์ดอีก1ตัวนะครับ เกมไวมากนะทุกคน 9 นาทีเองนะ ยังไงครับ ลงช่วยลิงสวยงามมากครับช็อตนี้ เอ้า แล้วได้ kill เทนเฉย แล้วตรงกลางไม่มีคนตีป้อมนะครับ ไปห่วง kill กันซะงั้น ยังไง ไม่ได้นะครับ เสียดายนะ เกมก็ยืดเยื้อไปอีกนะครับ ลิงบอกจบ จบไม่ได้ดิ อ้าวก็ยังได้เปรียบอยู่ครับ ยังไงเคน โอ้โห เต็มหัวนะครับ 3 ทางไหม ก็ไม่ได้3ทางนะครับ ผมว่าต้องไฟใหม่อีกรอบนะครับ โอ้โห เริ่มตายกันทีละตัวแล้วแบบนี้ แอบเสียดายนะเมื่อกี้ จริงๆมันจบได้นะครับ ตายป้อมหมด ผมก็ด้วย <laughs> ทีนี้ก็ต้อง set fight กันใหม่เลยนะครับ จริงๆมันควรจบได้ตั้งแต่ 9 นาทีนะทุกคน ติดที่แบบ หิวคิวไปนิดนึง ก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับ แต่ก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ สกอร์ขาดมาก 23 ต่อ 6 คิวนะครับ ห่างกัน 10 กว่าตัวเลย ยังไงครับ รอช่วยลิงเต็มที่อะเนาะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ถ้า late game มาเขาพลิกนี่ขำไม่ออกนะ อันนี้ก็ลงช่วยเอลสูอุ้ยตายเลย โดน combo shotgun นะครับ อิกกี้ไม่ได้ขยับเลย assist 10 ตัวนะครับ ยังไม่ตายเลยนะ แถมได้อีก 5 kill kill เยอะกว่า carry หรือเปล่าเนี่ย เขามาโซนให้เพื่อนเลยนะ โซนสูงมากนะครับ เพื่อนก็มีหน้าที่ตี object ไปเนาะ แล้วเอลสูไม่ไปช่วยเพื่อนตี <laughs> เอลสู มันจะมองเห็นไหม เหมือนดักอะ ยังไงครับ เจอเคน ไล่อย่างนี้หายตัวไม่ได้เนี่ย damage ยังไม่พอนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง late game แล้วนะครับ เขาก็ขึ้นมา split lane บนนะ มันว้าไปช่วยเพื่อนตอนไหนก็ได้เนาะ ก็เลย เป็น roam ที่แยกทำเลนได้นะครับ ทำเลนตรงข้ามให้สูงนั่นเองเนาะ แต่ ulti Xeniel เนี่ยสามารถโดนขัดได้นะครับ แล้วยังไงครับช็อตนี้ช่วยลิงนะครับ หันกลับมาทุบเคนแล้วก็เก็บเคนไปได้นะครับ ข้างล่างเอลสุโดนเทนครับ แต่ก็ยังมี flicker นะ ยังรอดอยู่ สุดไหม เอาสุดไหม กดล้างให้ยานะครับ แล้วยังไง ยังไงสวยงามมากครับผม ต้องจบแล้วแหละ เหลือใครครับเนี่ย เหลืออิกกี้กับไวโอเลตนะครับ อ้าว แล้วเอลสูตายไปไม่มีคนตีป้อมนะครับ แต่ได้3ทางนะ ตัวตีป้อมหายหมดเลยนะเนี่ย จบไม่ได้นะครับ โอ้ย ดู damage นั่นสิ โดนทีสะดุ้งเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายน่าจะขึ้นเป็น amulet นะทุกคน ก็ตรงตาม set item ที่ผมได้แจ้งไปไว้ในต้นคลิปนะครับ แต่ step การออกของเนี่ยก็จะไม่เหมือนทั่วไปนะครับ อ้าวหายเลยเคน คือเขาก็จะออกของชิ้นย่อยมาก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยตามเก็บแบบออกชิ้นหลักทีละชิ้นนะครับ ยังไงครับ หยานฉีเสีย flick ไปนะครับ แล้วหยานเอาสุดด้วยไง นี่ครับ Xeniel ก็จะโดนขัด ulti แบบนี้นะ ไปแต่แสงนะครับ ตัวไม่ได้ไป เทนมันสามารถขัด Xeniel ได้อยู่แล้วนะครับ CC หนามากนะ ก็ยังจบไม่ได้อยู่ดีนะทุกคน คนไม่ครบนะ ต้องทำเลนสู้ไม่ก็เอาก๊อตนะครับ เอาก๊อตนี่น่าจะชัวร์นะ น่าจะ เอาจบเลยหรือเปล่า จบเลยไหม มา พร้อมครับ เอาลิงตายไปก่อนเลยครับทีนี้ ไม่สวยแล้วนะครับ 4-5 จบไม่ได้นะทุกคน ต้องเซตกันใหม่ครับ เพื่อนก็เจ็บมาก แล้วมาตายในช่วงก๊อตขึ้นด้วยนะ ตอนนี้ก็เหลือหยานะครับ ตัวค้ำไฟให้เพื่อน แล้วยุยเก็บฉี่ได้นะครับ โอ้โหหยายังไม่ทันลำเลย ไม่ไหวอะเนี่ย อุ้ย ดูยุยดิ โป๊กไวโอทีเดียวตายเลยนะครับ ต้องเอาก๊อตแล้วนะทุกคน มันขึ้นไม่ได้เนาะ เขาเริ่มเกิดแล้ว อีกฝั่งเริ่มมีของนะครับ ปามีสวยจัด อันนี้น่าจะให้เพื่อนตีก๊อตนะครับ แล้วเอลสูอะไรครับเนี่ย เอลสูไม่ไปช่วยเพื่อนนะ อะไรวะนั่น เอลสูทำอะไรนั่น เอาเสียฟิก เอาตายเลย เขาทำอะไรเขานะ <laughs> ผมงงมากนะครับ 2ช็อตละ จริงๆมันควรไป ช่วยเพื่อนตี object นะ ผมเห็นเขายืนหายตัว2ช็อตแล้วนะ ไหนบอกมองไม่เห็น เหมือนแบบเล่นขำๆนะ แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ อันนี้น่าจะ รวม5พร้อมก๊อตเนี่ย ผมว่าไฟน่าจะชนะแล้วนะ ยังไงครับ หยานเข้าไปเล่นแล้วนะ ช็อตนี้ ลงสวยมากครับ แล้วหยานได้ลำไง หยานได้ลำพร้อมกับล้างครับ เคนตายไปค้ำให้เพื่อนนะ นัวมากไฟนี้ โอ้โห เข้ายันป้อม เข้ายันป้อม แต่ว่าคีป Xeniel ตีป้อม ก็ยังจบไม่ได้นะครับ อะไรครับนี่อ่ะ ติดหิวไปนิดนึงนะ โอ้แต่ผมว่าน่าจะจบได้แล้วนะครับ ก๊อตเข้ามาละ ขายล็อกชิวซื้อเกิด เซตเคียว เซตหมดแล้ว Xeniel เอาลงช่วยเพื่อนครับ เสียเกิดไป เรียบร้อยครับ หมดตี้นะ โอ้โห เกมนี้คือแบบ แอบสู้ชีวิตนะ จริงๆก็จบได้ตั้งแต่ 9 นาทีแล้วนะครับ ตั้งแต่แวนการ์ดกับมังกรมันเข้าป้อมอะไม่มีคนไปตีนะครับ แต่ก็ดีนะที่ชนะมาได้ครับ ถ้าแพ้นี่ โอ้โห เขาน่าจะเสียดายกันมากนะ เอาเป็นว่าถ้าเกมมันจบป้อมได้เราก็ควรจบนะครับ ไม่ควรยื้อเนาะ เพราะว่าอีกฝั่งเขาก็มีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้นะครับ จบได้ก็ควรจบนะ ก็ประมาณนี้นะครับกับแนวทางการเดินเกมของ Xeniel อันดับ1นะครับผมสำหรับช่องทางการติดตามนะครับ เขาได้ฝากช่อง TikTok มาครับ ช่องนี้เลยนะครับ เป็นช่องที่เพิ่งสมัครใหม่นะ ก็ถ้าชอบสไตล์การเล่นของน้องเขาเนี่ยเข้าไปติดตามน้องเขาได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อยากดูฮีโร่ตัวอะไร คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ